สวัสดีวันสงกรานต์ไทยนะคะ ขอให้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุข มีความปลอดภัยนะคะ อยู่กับครอบครัว ใช้เวลาอยู่กับครอบครัว ให้มีความสุข นึกคำพูดไม่ออก ฝนตกมา2 วันแล้ว ตกไม่หนัก ตกปรอยๆ แต่พื้นมันแฉะ ไม่น่าเดิน ซากุระที่เห็นดอกสีซีดๆนั้นคือดอกซากุระนะคะ ฝนตกแบบนี้ สนามนั้นจะเจิ่งนองไปด้วยน้ำ มีคนเดินถ่ายรูปกับซากุระไหม ไม่เห็น อยากลงไปเก็บ ใบ garlic mustard หรือที่หลายๆคนเรียกว่าผักเสี้ยนฝรั่ง แต่บรรยากาศแบบนี้ไม่อยากลงไปค่ะ หนาวด้วยนะ พูดถึงผักเสี้ยนฝรั่งหรือ garlic mustard เพิ่งกินไปเมื่อเช้านี้ เมื่อวานนี้ลงไปแล้วก็ไปเจอ มันยังมีไม่มากค่ะ หมายถึงตรงบริเวณนี้นะ ตรงจุดอื่นคงจะมีมากแล้วล่ะค่ะ เมื่อวานนี้เก็บมากำมือหนึ่ง กิน พอกินแล้วครั้งนี้ มันจะมีความรู้สึกเหมือนได้กินผักกาดหินบ้านเล่าบ้านเฮาผักกาดเขียวหน่อยนะคะ กินแบบเดียวกันเลย แล้วก็ เฟื่อนเฟื่อนขมขมๆคือกัน เผ็ดแหน่จักหน่อยโหมีประโยชน์หลายนะ ก็เลยบ่ได้ลงไปจ่อยมันจืนนี่แล้วค่ะ ช่วงนี้ปีนี้รู้สึกฝนตกดีนะ ก็รอดูต่อไปในช่วงเห็ดเกิด ว่าจะมีเห็ดเกิดมาเยอะไหม เพียงขอให้เห็ดเกิดมาเยอะๆ ปีนี้จะกินเห็ดให้หนำใจเลย ทุกปีเห็ดที่เก็บมา มีเวลากินนิดเดียว พอเก็บมาแล้ว วันต่อไปก็ไปเก็บอีก วันต่อไปก็ไปเก็บอีก ดังนั้นเนี่ย เวลาที่จะกิน แทบคือได้กินเห็ดน้อยมากค่ะ ปีนี้จะกินเยอะๆ เพราะว่าตอนนี้รู้สรรพคุณของเห็ด เห็ดที่กินได้แทบทุกชนิด จะมีสรรพคุณคล้ายกันอยู่ 2-3 อย่างนะ ที่จำได้ก็คือ อันที่หนึ่งแหละ ลดการอักเสบ ต้านการอักเสบ อีกอันนึงนั้นก็คือต้านเชื้อแบคทีเรียด้วยนะคะ และช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันค่ะ ใครที่ชอบกินเห็ดรับรองมีสุขภาพดีแน่นอน โดยเฉพาะเห็ดที่เก็บตามป่า เป็นเห็ดธรรมชาติ ธรรมชาติของเห็ดจะไม่ จะไม่เกิดในเขาบอกนะ อันนี้ไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหน เห็ดจะไม่เกิดในบริเวณที่มีสารพิษ ยิ่งถ้าหากว่า โอ้ ไปเก็บเห็ด โอ้ เห็ดละโงก อยากให้เห็ดละโงกออกมาหลายๆ เอาฝุ่นขี้งัวไปใส่นำกันนะใส่กับคุไปใส่กับตาไปแล้วเอาไปโห้ยหมองที่เห็ดละโงกเห็ดไข่มาเกิด เห็ดสิบ่เกิดเด้อค่ะบ่ฮู้ว่ามันแม่นบ่เพราะว่าป้าได้ยิน คนเขาเจ้าเว้าค่ะ พวกฝรั่งนี่นะเว้า ว่าบ่ให้ใส่ปุ๋ยกับเห็ดว่าซั่น อันนี้ก็อาจสิแม่น อันนั้นน่ะโป๊ะข้ามฟากเด้อค่ะก็พู้นละสิข้ามไปฝั่งพู้นน่ะ เขาเอิ้นว่าฝั่งแมนฮัตตัน สะดวกเด้ โดยเฉพาะท่าที่อยู่ใกล้ๆนี่บ่พอ2 นาทีประมาณ2 นาทีอาจจะ2 นาทีกว่าๆก็ฮอดแล้ว กระจกยังมีขี้ฝุ่นอยู่ค่ะ ขี้ฝุ่นอืดลืดอยู่มันติดอยู่กระจกด้านนอก โอ้ย ปีนี้เห็ดที่เก็บมายังหน่อยเอาต้ม ต้มแล้วก็เอาเกลือใส่นิดนึงคุมื้อนี้ป้ามีความดันสูง ค่อนข้างสูง ป้าก็เลยลดเกลือลง คือความดันของเฮาของคนเฮาคันเกิน130เขาจะถือว่าเป็นความดันสูง แต่ว่าเกินไปบ่ทันถึง150หมอเพิ่นมักสิให้บอกว่า คุมอาหาร ถ้าหมอบอกให้คุมอาหารเฮาก็ต้องคุมสม่ำเสมอ ลดเกลือ ลดน้ำตาล ลดแป้ง ลดไขมันบ่แม่นว่าลดแต่เกลืออย่างเดียวเด้ค่ะ โอ้ย มีคนย่างอยู่โดยๆอยู่กลางสนามป่านนี้ป้ายังบ่ฮู้เด้ว่า อันดอกกันเนี่ยค่ะ ดอกซากุระเนี่ย ซุปได้บ่กินได้บ่โอ้ยคันฮู้ว่ากินได้ซากุระนี่ตามจริงกินได้นะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่ากินได้ทุกพันธุ์บ่คันแม่นกินได้ป้าสิไปเก็บมาซุปเว้าไปจั่งซั้นล่ะค่ะว่าสิเอามาซุป เอาเข้าจริงๆแล้วบ่มีเวลา ป้าเขาก็ไปเก็บผักบุ้งฝรั่งผักบุ้งส้มที่ป้าเอิ้นคือผักบุ้งเปรี้ยวนั่นแหละค่ะ Japanese knotweed ป้าไปเก็บมา โอ้เยอะเหมือนกัน วันนี้ป้ากินแกงผักบุ้งเปรี้ยว ต้มส้มผักบุ้งเปรี้ยวใส่ปลานิลทั้งวันเลย ป้าแกงเมื่อวานตอนเย็น แล้วก็กินไม่หมด ต่อไปก็ยังจะทำคลิปหักผักบุ้งเปรี้ยวอยู่ ป้าจะลงคลิปให้ดูนะ แต่ตอนนี้ขอรอเวลาที่จะออกไปนอกเมือง แล้วป้าก็จะไปหักผักบุ้งเปรี้ยวให้ดู ถ้าหากคลิปพอจะแบ่งปันมาช่องนี้บ้าง ป้าก็จะเก็บผักกูดให้ดูด้วย วันนี้ตั้งใจจะไปเก็บผักกูดนะ แต่ฝนมันตก ไปพรุ่งนี้ดีกว่า พรุ่งนี้ฝนไม่ตก คือฝนตกเนี่ยมันแฉะ แต่ถ้าหากเป็นช่วงที่เห็ดออก ตกแบบนี้ก็ไป เพราะว่าเห็ดเนี่ยวันสองวันถ้าเราไม่ไปเก็บ อย่างสมมติว่าป้าไปเจอเห็ดไว้วันก่อน ถ้าวันนี้ไม่ไปเก็บเห็ดจะโต ก็ไม่ได้คลิปเก็บเห็ดสวยๆมาฝาก ช่วงนี้ลงไปข้างล่างเนี่ย ผักที่เกิดพวกสมุนไพร ไม่ใช่สมุนไพร พืชยา วัชพืชยานั่นแหละค่ะ เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นผักลืมผัว หรือชิกวีด ใบเขี้ยวสิงโต ใบเขี้ยวสิงโตนี่มีประโยชน์มาก ช่วยลดความดันโลหิตด้วย เนี่ยผักลืมผัวที่ป้าเก็บมาป้ากินเกือบหมดแล้ว เหลืออยู่ประมาณ คันเป็นบ้านเฮาเว้า เหลือประมาณคาบเดียวบ่พอซ้ำ อุ้ยป้ากินหลายนะ ผักลืมผัว กินเป็นกำๆเลย กินสดๆนี่แล้ว เพราะว่าป้ากินแล้ว พอมาวัดความดัน ความดันป้ามันลดน่ะ ทั้งๆที่ผักลืมผัวฝรั่ง หรือผักไก่เนี่ย บ่มีสรรพคุณลดความดันเด้ค่ะ แต่พอป้ากินแล้วมาวัด ความดันป้าลดคู่มื้อเลย ป้าก็เลยมีความรู้สึกว่า มีความคิดว่าผักลืมผัว มีประโยชน์ต่อร่างกายของป้า ปีนี้ตั้งใจสิกินหลายๆ หม่องที่เกิดมาก็ยังติดดินอยู่ บ่เป็นหยัง อีกสักประมาณ 3 อาทิตย์ ซาบลาบเลยค่ะ เก็บบ่หวาดบ่ไหว แต่ว่าพออากาศร้อน ผักลืมผัวก็แห้งนะ แห้งไปจนกว่าพุ้นละ อากาศเริ่มเย็นมาอีก เพิ่นก็สิฟื้นขึ้นมาอีกเด้อค่ะ ป้าขอบคุณเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะมาเยี่ยมมายามป้า ทุกมื้อนี้ป้าละบ่ได้เอาคลิปมาลงช่องนี้ เพราะว่าป้าเบิ่งบ่ทันอีหลีค่ะ เบิ่งบ่ทัน เว้ามาแล้วป้าอยากกิน อยากกินป่นปลากับใบนั่นน่ะ ใบผักเสี้ยนฝรั่ง มันคือผักกาดหินอีหลีเด้ค่ะ แล้วป้าก็อยากกินปลาทู อยากกินปลาทู เนี่ยยังไม่ว่างเลย ป้าบอกให้ลูกสาวสั่ง ลูกสาวก็ถามว่าแม่ปลาทู ภาษาอังกฤษเขาบอกว่ายังไง ป้าก็ไม่รู้ว่าเขาพูด เขาเรียกว่ายังไง มันจะมีเว็บไซต์ที่เราสามารถสั่งอาหารไทย ไม่ว่าจะเป็นมะละกอ หรืออะไรก็ได้นะคะ สั่งจากนั้นแล้วเขาก็นำส่งถึงที่พักเลย ป้าอยากกินปลาทู ครั้งนี้ป้าจะไม่ทอด ป้าก็จะอบ อบแล้วก็จะกินแบบนั้นนะคะ คือมันมีเกลืออยู่แล้วในปลาทู ดังนั้นถ้ายังอยากกินของอร่อยอร่อยในปริมาณที่มากเหมือนเดิมอยู่ ลดเกลือ ตอนนี้รีบลดเกลือ ลดเค็ม ลดน้ำตาล ลดแป้งนะคะ ก่อนที่หมอจะบอกว่า คุณมีความดันสูงนะ คุณมีเบาหวานนะ คุณมีไขมันนะ ซึ่งไม่มีใครอยากจะมีสามสิ่งที่พูดเนี่ยค่ะ ดังนั้นเราจะควบคุมได้โดยมือและปากของเรานี่แหละค่ะ ต้องลดเค็ม ลดหวาน ลดแป้งให้ได้ ขอบคุณนะคะที่แวะมาฟังป้าพูด ขอบคุณมากๆ ขอให้ทุกคนมีสุข โชคดีมีชัย สุขสันต์วันสงกรานต์ ถือว่าเป็นวันปีใหม่ไทย และเป็นวันครอบครัวด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและปลอดภัย ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ